มากราบสวัสดีครับ วันนี้เจอกับผบ.ผู้พิทักษ์นะครับ มีเขมรหลายคน ทักมาหาผมเยอะซะเหลือเกินนะแล้วผมก็ไปดูข่าวผมก็ เสนอข่าวตามความจริง มาต่อว่าผมใน คอมเมนต์บ้างในคลิปบ้างนะครับ หนึ่งเลย นะผมไปดูข่าวมาทหารกัมพูชาพูดไงรู้ไหม บอกว่าที่ตรงนั้นน่ะ ที่ปราสาท ที่ อนุสาวรีย์ตาอม พ่อแม่เขาอยู่มาตั้งนานแล้วเขาบอก เฮ้ย คนกัมพูชาคนเขมรเอาหูมาใกล้โทรศัพท์เนี่ยจะพูดให้ฟัง นะอืมหูไม่ใกล้โทรศัพท์ ดูหน้าดูหน้าดูปาก เออ นะจะเล่าให้ฟัง เริ่มแรกเลย เริ่มแรกเลยคือ คนกัมพูชาไม่มีประเทศ จุดกำเนิดเลยที่มีเขตหลักหมุดแดนคนกัมพูชาได้มาอยู่ในประเทศไทย หนึ่งเลย สมัยแต่ก่อน คนกัมพูชา ยังเป็นทาสรับใช้ให้กรุงสยามกรุงสยามคือประเทศไทย นะ เออแต่ก่อนยังชื่อสยามอยู่ไม่ได้ชื่อประเทศไทย นะ ปก กัมพูชาโดนโดย โดนปกครองโดย กรุงสยามคือประเทศไทยนะพอทีนี้เขมรกัมพูชาไปเป่าหูฝรั่งเศส เอ่อว่า กรุงสยาม ทำอย่างนู้นทำงี้มั่งล่ะไม่เป็นอิสระเอาง่ายๆไปเรียกร้องให้เขามาเป็นเจ้านายตัวเองฝรั่งเศสก็เลยเข้ามา ยึดครอง เอาง่ายๆคนไทยเขารู้แล้ว ว่าสันดานเขมรคนกัมพูชานี่เป็นแบบนี้ก็เลยตัดหางปล่อยวัดอ่ะไปคุมกันเอง ยกพื้นแผ่นดินให้ไปเลย งั้นเองไปคุมกันเองเลย อ่างั้นเองไปคุมกันเอง พอคุมกันเองเสร็จปุ๊บ เกิดปฏิวัติ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นะในกลุ่มเขมรด้วยกัน อืมนั่นคือ เริ่มแรกเลย นะพอเสร็จปุ๊บจบ ฝรั่งเศส แบ่งดินแดนถึงได้ปักหมุด อ่า ปักหมุดหลักเขตแดนในปีพศพุทธศักราชพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เสร็จสิ้น ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ อืมเห็นไหมคนกัมพูชาทูตเขาไป ลงพื้นที่แล้วถามว่าเอ้ยแล้วหมุดนี้ ของสยามของคนไทยใช่ไหมคนกัมพูชาตอบไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่คุณมึงจะรู้ได้ไง <laughs> เออเขาแบ่ง เขตแดนตั้งแต่ ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองมายึดอำนาจ แทน จากไทยไปแล้วนะไทยก็เลยตัดหางปล่อยวัดให้เขมรดูแลกันเองดูแลไม่ได้ก็ เกิดสงครามกันในประเทศเห็นไหมล่ะ ก็อย่างนั้น เออพอหลังมา เกิดสงคราม กันมาไทยก็ช่วยเหลือ อืม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และ พระราชินี ท่านทรงเมตตา ให้ สร้างศูนย์อพยพ คนกัมพูชาแห่หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในประเทศไทย พออยู่สบายแล้วลืมแล้วไงทีนี้ สบายแล้วลืมแล้วเพราะสันดานเป็นแบบนั้นอยู่ไง ลืมก็คิดว่าออกลูกออกหลานมาคือพ่อแม่ที่เขาอยู่ก่อนเขาเสียชีวิตไปหมดแล้ว เหลือทุกวันนี้ก็เหลือแต่ลูกแต่หลานก็เข้าใจไงทีนี้เข้าใจคิดว่าเอ้ยนี่แผ่นดินกูนี่แผ่นดินกู เออเข้าใจไว้แบบนั้นเพราะคนเก่าๆคนที่อยู่แรกๆตายหมดแล้ว อืมโอเค เข้าใจรู้กันแบบนั้นนะเออนี่แหละที่มาเป็นรุ่นลูกรุ่นเหลนรุ่นหลานแล้วนะก็เลยไม่รู้ว่าตรงนั้นแท้จริงอ่ะเป็นของประเทศไทยคนกัมพูชาหูไม่ใกล้ที่ตรงนั้นเป็นของประเทศไทยจำไว้ อืมแล้วมาหาว่าคนไทยมามาคอมเมนต์ผมว่า คนไทยพูดไม่เพราะคนไทยพูดจาหยาบคาย คนไทยลุกลานดูปากนี่ดูปากนี่คนไทย เออนะโอเครู้เรื่องตามนั้นแหละ <laughs> อืม